อือหือ จ้า แปลงแสม โอ้ยเกือบเฮีย นัวสุดๆเลย ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยพอดีเลย เจ็บท้องแล้ว
เจ็บก็เช้ากินตัว
เอาจำมันแจบมั้ย
แซ่บก็กินเจ็บก็สร้างมันสั่น
อืม
เอามากินอย่างนี้นี่
กินห่วงนะ
กินแต่สองคนนี่วะ
แกกิน แจกนั่งกินทั้งหลังข้ามดิ
กินแต่สองคนนี่บ่
เห็นก็สองคนไหม
ตาเจ้าอยู่
โอ้ยข่อยซูนตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วได้ข่อย
ศูนย์แสงมันออกเลยหกเลย ศูนย์ให้อย่าง
มากินค่ะกินแต่สองคนเนาะ
ศูนย์ให้อย่างให้อย่างผิด
เอาก็ตาเจ้าอยู่
เมื่อคืนนี้เป็นคิวข่อยได้
ฮะ คิวมึงอยู่ไหน
แต่ว่าเจ้าหัน ญาติเราไปไหม
เอาง่ายสายเป็นคลื่นกูนอนไหม
เมื่อคืนนี้เป็นคิวคอย
คืนมึงก็ย้ายแล้ว กูนอนอ่ะ มันเป็นอย่าง
ก็สิได้เป็นหยัง ก็เป็นคิวข่อยไหม เขาก็ตกลงกันแล้วเด้
ก็ลองย่างมึงนะกูเป็นเมียหลวงได้หรอ
ก็เจ้าเป็นเมียหลวงคันเจ้าบ่เป็นเมียหลวงข่อยก็บ่ได้เป็นเมียน้อยคันเจ้าบ่เอาเราก้อนข่อยหันข่อยก็บ่ได้เป็นเมียน้อยดอก
เอา เอาถ้ามึงบ่มา ถ้ามึงบ่มากูบ่ได้เป็นเมียหลวงได้หรอ ไม่
มันแม่นอีหยังเดี๋ยวนี้น่ะเจ้าหั่นน่ะ เจ้าน่าจะเฮ็ดตามกฎระเบียบเด้อ
กดหยัง
กฎระเบียบที่ว่า
คิวไผคิวมัน
เขานัดกันแล้วอืมคิวไผคิวมัน แล้วเจ้าบ่เฮ็ดแนวนั้นแหม
แม่กู
ฮะ
ฮะต่อไปมึงจะเฮ็ดจังได
เจ้า เจ้าเฮ็ดเป็นคนเดียวอะเจ้าตีเป็นคนเดียวอะฮะ
ต่อไปบ่ต้อง
เจ้าจะเอาหยังกับเจ้าจะเอาจังไดกับข่อยเจ้าก็ว่ามาโลด
เรื่องของกูกูสิเข้านอนเวลาไหนก็เรื่องของกูกูอยู่ก่อนมึงแน่
อ่ะเฮาก็จะ เฮาก็จัดคิวแล้วเด้ซั่นน่ะ
แจ็คคิวก็ยากไหมกูอยู่ก่อนแล้วแต่ลุ่มกูไหม
คิวคิวข่อยก็ให้ข่อย
แล้วมึงจะเฮ็ดจังไดซั่นน่ะ
เจ้านิสัยเจ้านี่ต้องเป็นอย่างนี้ล่ะ เอาตามแต่อารมณ์เจ้าน่ะ
เขียนเถอะมึงเขียนมาเลยมึงเอาบี้มาเขียนมาเลยแต่ละมือเลย
เขียนเขียนไว้อยู่แต่ว่าเจ้าก็ยังญาติของข่อยไปไหม
ยากก็ยากแล้ว
เออ ตามเอาตามวันนั่นล่ะ
วันหยัง
วันอาทิตย์เจ้า วัน
วันหยังก็ยากกู
จันทร์ หวานเออ
กูจะเฮ็ดวันไหนก็เรื่องของกูกูมาก่อนกูมาทีหลัง
หนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์นั่นน่ะ
วันไหนก็ยาก
เอ๊ะ
ต่อมานี่ มึงต้องแดก อืม เดี๋ยวเบิ่งหน้าได้ เข้าใจปะ
บ่ข่อยข่อยบ่มักอยู่แล้ว
คือมามึงเฮ็ดตามเนี่ยมึงเฮ็ดตามหน้าที่ก็เป็นเมียกูมาคือเก่าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปอยากกินหยังก็เฮ็ด มึงต้องไม่ยุ่งกับกูกูสิเข้าเวลาไหนก็อย่า
แล้วจัดให้หยัง
บอกมันหั่นน่ะมันสิเข้าห้องใดก็อย่ามันหั่นน่ะ
แล้วจัดให้หยังคิวมันจัดให้หยังคิวหั่นน่ะจัดมาเฮ็ดหยัง
มันสิเข้าห้องใดก็อย่าเด้อบัดนี้ต่อไปเนี่ย ให้มันเลือกเอามันจะเข้าห้องกูหรือห้องมึง เข้าใจบ่
เข้าใจบ่เลือกเอาบัดนี้น่ะเลือกเอา
ช่องห้องสิเข้าห้องไหน ฮะมึงจะเข้า จะเข้าห้องจะเข้าห้องไหนมึงก็เข้า กูบ่ไปแล้ว
ให้เจ้าเลือกเอารถขนาดบัดนี้น่ะ
กูแตกแม่งสิกินบ่แซ่บ
สู้คอยเว้าคอยจากันว่าได้บ่ กูนี่กูมันสิตาย โอ้ยเน่าหมดหรอก
คอยบอกว่าคอยบอกว่าฮะ
เออเออ
พวกขามึงบนแล้วจ้ะ ฮะ ตอนนี้มึงจะเอามึงจะเอาห้องไหน
เออเออ
พอเด็กมามา ลงมาดีแล้ว กูต้องมาอยู่เลย มาซี่ใกล้ๆได้ไหม
มึงอย่าเด้อ กูเอาอีกเด้
ใช่ยัง ใช่นะ
กูเอาอีกผู้หนึ่ง
ไอ้เพื่อนไปให้แม่ฉันไปเลยเอามาเป็นชีพเลย
อันสู้บ่ถือกัน
ง่อยพอสิ
นี่แหละครับพี่น้อง การที่มีเมียสองคน สามคนสี่คน ตามใจเจ้าของ แม่นมันสิถือกันปานใดที่แรกมันยอมรับได้ ต่อไปมันก็รับบ่ได้อยู่แล้ว นี่คือเหตุการณ์ผมสร้างขึ้นมาให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่า มันสิเป็นจั่งซี้ สักมื้อหนึ่งมันก็ผิดกันคือเก่า นี่คือเป็นอุทาหรณ์สอนใจคนที่อยากมีเมียหลายคนเด้อจื่อไว้อย่าเฮ็ด ผมถืกมาแล้ว